สบายดีพี่น้องสบายดียามสวยๆกำลังสิออกนา กำลังสิออกนา กำลังออกนาพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้ามาส่งสังกะสีแล้วกำลังออกนา สังกะสีมาส่งแล้วพี่น้อง สั่งคือบ่เห็น สั่งมาแล้วบ่ คือบ่เห็นรถสั่งจักคันเลยมื้อนี้ สั่งบ่ทันมาบ่จัก เก้ย เมฆหมอก เมื่อวานนี้แม่ลิงไปสั่งก็ได้อันแม่ลิงก็สั่งแต่อันสังกะสีเนาะ หรืออันสั่งอันว่าลืมบอกว่าซั่นไม้อันสังกะสีหมอกดีแต่โทรทันมื้อเช้านี้โทรตั้งแต่ดึก ไม้หมอกสั่งอันสังกะสีอัน หมอกเพิ่มห้าแผ่นกับไม้เสลามัดหนึ่งว่าซั่น เออลงแถวนั้นแล้ว สังกะสีแม่ลิงสีหยังพี่น้อง สีแบบ สีงามสีเบิ่งบ่เบื่อเนาะเพราะว่าคุณยายเลือกให้เองกับมือเลยสีน้ำตาล เอาแบบหนาพี่น้อง แม่ลิงเอาแบบหนาเพราะว่ามันเป็นสังกะสีย้านมันนั่นรั่วย้านมันเอาแบบให้กุ้มหลาย ฟ้าหลายปีเนาะเอาแบบหนาเม็ดละร้อยหกสิบบาทพู้น เอาแบบหนาเลยเม็ดร้อยหกสิบบาทแบบหนาแบบบางก็มีแต่ว่าย้านมันบ่ดนพี่น้อง ย้านบ่ดนย้านเข้าขี้เมี่ยงแล้วได้เปลี่ยนหลังคาใหม่เสียเงินหลายรอบ แม่ลิงเลยขอคุณยายว่าเอาแบบหนาจั่งอั่น ทนแหน่คือในหลังคาในเรือนแม่ลิงน่ะ จะแม่นจักปีเข้าขี้เมี่ยงขนาดของไทยของรุ่นแรกแรกเด้อ ยังกุ้มเหิง แบบหนาเลย สร้างก็ตีขาวแล้วแล้วพี่น้องใส่ขาวใส่นะ ยังแต่ใส่เส้น ทางเทิงน่ะใส่แล้วแล้ว รอแต่อั่นอ้ายแลเพิ่นมาดุดดินให้เอาดินเข้า ดุดดินให้แล้วก็เอาดินเข้าขนดินเข้าบัดนี้ เพราะอันนี้นะเฮ็ดเลยออกมาเลยบ่นี่นะ บ่ได้ตัดแต่ว่า อ้าว ตัดออกหลายบ่
คันเฮ็ดเลยมันก็ได้ใช้เสาดอก ไว้ตัดหางมันเอา แอ้มก็ไม่หั่นแล้วก็ไม่ได้แอ้มนี่
แอมแต่ห้องหัน ห้องนี้ปะ
แอ้มแต่เรื่องง่ายนะ
แอมแต่ห้องเดียวหัน
มันบ่ได้แอ้มตัวนี้
อัน ว่าได้แอมเอาแต่ห้องใหญ่นี่เนาะพี่น้องตัวนั้นน่ะบ่ได้แอมพี่พ่อก็บ่ได้แอม
กูได้ใหม่ๆไปแล้ว
บัดนี้แม่ลิงก็เลยขอคุณยายให้ เกาะออกมาหน่อยหนึ่งเม็ดกว่าๆอันนี้พี่น้อง นี่หมองซ้ำคันคู่นี่ พอดีเป็นล้อมห้องน้ำล้อมห้องน้ำอยู่นี่ห้องนอนอยู่หัน หน้าบ้านอยู่หัน เอาสร้างบ่ได้มาเหมือนสร้างก็มาสวยแท้ สะ
เริ่มมาแล้วหมูเขามาแล้วไป ต้นดีเขา
เออ
โอ้จักอัน ได้บ่ซำนี้
สูงเติบแอวนี่ก็ได้
เอ้า
อันนี้ใส่โครงแล้วมื้อนี้สั่ง ไปธุระเนาะพี่น้องลุงเลินมาแล้วบ่มีบ่มีหมู่ก็เลยกลับเมือบัดนี้ สงสัยสิเป็นมื้ออื่น
ห่างเอามาเลือกเอาเองเขา
มื้ออื่นหรือมื้อใดแล้วพังเบิ่งเนาะ
มันสีมะขามสุกหรือมันสีกระดู มันบ่มีบ่ สีเข้ม
มีแต่เข้มเข้มอย่าง สีประตูมันจะออก มันจะออกสีตับหมู กับเข้มอะไรกัน
อันนี้ก็สีตับหมู
โอ้อันนี้เจ้าจีของยางมันเบิ่งดู มันแดงๆอันนั้น
<laughs> ใครแต่สั่งอันสังกะสีหมอบทันสั่นน่ะโอ้ยสิได้มาส่งหลายเทื่อ
บ่ใช่
เฮ้อน้อยยันบ่เพิ่นบ่มาส่งซ้ำ
คอยตีเจ้าเจ้า เสียเสือเสือ
นี่ผู้ใดนี่รุ่นนี้
ร้อยหกสิบแบบหนา
หึ
ร้อยหกสิบ
แต่สุด
ตัวนี้สี่เมตรเช้า
เมตรร้อยหกสิบบาท
อย่างไหนยุ
หนักเติบเนาะ สีสวยสีตับหมู
ว่ามันตับตับ
ฉัน
เด้มันสูงนะมันมีไม้รองอยู่นะ แหน่เพิ่นเมือแล้วบัดนี้ เพิ่นเมือแล้ว ลงให้แล้วเรียบร้อย ดีแต่อั่น ได้อั่นโทรหาเพิ่นทันซั้นนะ โอ้ ได้มาส่งหลายเทื่อ ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณหลายหลายเด้อ ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ คุณตาคุณยาย เฮ็ด บ้าน บ้านให้หลานหลานเนาะ บ้านนา แม่หลิง แม่หลิงคิดอยู่พี่น้องสิตั้งชื่อหยังดีเดะ สิตั้งชื่อหยังดีเดะเนาะ ตั้งชื่อหยังพี่น้องคอมเมนต์มาแหน่เด้อ ชื่อ ชื่ออั่นเรือนน้อยแม่หลิงนี่ ตูบน้อยแม่หลิงนี่ ชื่อแนวใดดี แต่ก็แม่หลิงก็คิดคิดไว้อยู่ชื่อหนึ่งพี่น้อง คิดไว้อยู่ชื่อหนึ่งว่ามันสิม่วนบ่เนาะ แต่สิท่าเบิ่งของพี่น้องอั่นคอมเมนต์เข้ามาก่อนว่าตั้งชื่อบ้าน บ้านหยังดี แต่แม่หลิงคิดไว้อยู่ชื่อหนึ่งอยู่ ยังบ่ทันเฉลยเด้อ ยังบ่ทันเฉลย ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อกำลังดำเนินการไปเรื่อยๆเพราะว่าอุปกรณ์น่ะมาครบ อุปกรณ์มาครบเนาะมื้อนี้ช่างมาติดธุระมีเฮือนดีว่าซั่นช่างมันติดธุระมาส่ำนี้แม่ลิงก็สิขอลาเด้อฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้เด้อไปแล้วสำบายดีสำบายดี